สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เหมียวจะมาเล่าถึง ปัญหานะคะ ไม่ใช่ปัญหาที่ มันแก้ไม่ได้ หมายถึงว่าปัญหามันมีทุกวันแล้วเราก็ต้องแก้มันไปทีละเปาะในทุกๆวัน ซึ่งการทำงานในร้านอาหารเนี่ยจะเป็นอะไรที่เคร่งเครียดมากเลยนะคะทุกคน เอ่อเห็นเรามีเงินกิน เงินใช้นะ แต่ว่าเวลาเราทำงานเนี่ยโอ้โห ทุกคน ซึ่งเหมียวก็เชื่อว่าทุกคนก็จะมีเวลาเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ hard time คือมีเวลาที่ยุ่งยาก มีเวลาที่ยากนะ การหาเงินมันก็หายากนะคะ ทุกคนไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เราจะได้เงินมาแต่ละบาทง่ายๆนะคะ ก็คืออ่าใครอยากจะเปิดร้านอาหาร Imbiss นะคะ ลักษณะ ร้านอาหารเล็กๆแบบแบบของเหมียวนะคะ ก็คือนั่งข้างในได้ประมาณ ยี่สิบ ที่นั่งนะคะ ข้างนอกก็นั่งได้เฉพาะ summer ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คน ถ้าเกิดว่าหน้า summer เนี่ยก็จะนั่งได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ คน ก็เป็นร้านเล็กแต่ว่าขนาดใหญ่ อ่า แปลกเนาะ Imbiss ของภาษาเยอรมันก็แปลว่าร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดหรือว่าอาหารตามสั่งนะคะทุกคน ก็คือใครเข้ามานะคะ ก็คือบางคนแขกประจำเขาก็จะสั่งแบบที่เขาเคยไปกินที่เมืองไทย ถ้าเกิดว่าแขกไม่ประจำเขาก็ จะคาดหวังว่าเขาจะต้องได้กินอาหารอาหารไทยค่ะ ทุกที่เหมือนกันหมดจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ค่ะ ปัญหาของร้านของเราก็คือมันจะมีก็คืออย่างนี้คือเหมียวเปิดร้านอาหารนี่คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์แค่นั้นนะคะ เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเงียบมาก เพราะว่าที่เหมียวเปิดเนี่ยก็คือจะมีพนักงานออฟฟิศมาทานอ่ะฮะแล้วก็ส่วนมากเขาก็จะมากินอาหารมาทานอาหารนี่พร้อมกันนะคะ ก็คือร้านเปิด สิบเอ็ดโมงใช่ไหม เออในระหว่างก่อนที่เราจะมาทำงานเนี่ยเหมียวก็คือมาจะทำงานเหมียวจะมาทำงานก็คือถ้าเกิดว่างานเยอะเหมียวก็จะมาทำงานเร็ว เจ็ดโมง แปดโมงเช้านะคะ บางทีก็หกโมงนะ ถ้าเกิดว่างานคือลูกค้าน้อยเหมียวก็อาจจะมา แปดโมงครึ่ง เก้าโมงนะคะ แล้วก็ให้พนักงานก็คือมาช่วยกุ๊กก็มาตามมานะคะ ตามตามกันมาวันละ สี่ห้า ชั่วโมง ต่อคนนะคะ ไปก็คือเป็น ผู้ช่วยนะคะก็คือปัญหาของเหมียวคือเราเปิดร้าน สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามโมงคือพอ สิบเอ็ดโมงปุ๊บลูกค้าก็คือจะทยอยโทรศัพท์มาสั่งนะคะ ถ้าเกิดว่าโทรมา สิบเอ็ดโมงเนี่ย ก็ส่วนมากจะมาเอาเที่ยงพร้อมกัน แล้วทีนี้ปัญหาก็คือ อ่าโทรมา สิบเอ็ดโมงเนี่ยก็คือหลายเจ้ามากเลย น่าจะแบบ เป็นสิบสิบเจ้าค่ะ แต่ละเจ้าก็คือ เจ้าหนึ่งนี่จะสั่งเยอะมากทีละสาม สี่ ห้า เป็นสิบก็มี อย่างเช่นวันนี้เนี่ยเจ้าหนึ่งนี่เป็นสิบแพ็ค ยี่สิบแพ็คก็มี ซึ่ง เราจะเตรียมของก่อนก็ไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่าฝรั่งเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากเลยกลัวแต่จะอาหารเย็น อาหารต้องอยู่ในภาชนะร้อนเนี่ยค่ะ ที่ที่อุ่นเครื่องทำความร้อนที่เหมียวทำอยู่เนี่ย ต้องให้มันอุ่นอยู่เสมอ แล้วก็ให้มีอุณหภูมิ เก้าสิบ องศา ถ้าอาหารอยู่ในนี้นานอาหารก็ผักก็คือจะเละ อ่า ถ้าเกิดว่าผัดไทยหรือว่าผัดมีซัวไว้นานเนี่ยก็จะเซ็งนะคะทุกคน คือมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ แล้วทีนี้ถ้าลูกค้าเข้ามาตอนเที่ยงพร้อมกัน เอ่อทุกคนก็อยากจะกินสดใหม่ แล้วทีเนี้ยเวลาพักก็น้อยนะ ฝรั่งกินฝรั่งคนเยอรมันนี่ก็กินรีบๆไปนะคะทุกคน มันก็จะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า stress streng มาก คือแบบเป็นอะไรที่เคร่งเครียดมากเลย เออต่างคนก็ต่างอยากจะได้ก่อนนะ เออมาเที่ยงพร้อมกัน แล้วที่นี่ก็คือบางคนก็รอไม่ได้ก็ออกไป ซึ่งถ้าเป็นลักษณะอย่างเงี้ย ก็คือแบบเราทำงานด้วยความที่แบบ เออเครียดอะค่ะ ทุกคน แต่ก็ต้องหัวเราะต้องยิ้มนะ <laughs> ต้องทักทาย มันก็มีบางคนก็รอไม่ได้ก็เดินออกไปเลย อ่ะก็เข้ามาพร้อมกันเนาะเอ่ออย่างเช่นวันนี้ลูกค้าเนี่ย ไม่ค่อยเข้ามาทานในร้านอาหารเยอะ แต่โทรมาสั่งเยอะมาก วันนี้ออเดอร์กลับบ้านนี่น่าจะเป็น แปดสิบ กล่องนะทุกคน เรามาทานที่นี่ด้วย คือ แปดสิบ กล่องนี้เราแพ็คจนแบบมือหงิกเลยอะ่ะ เออ อ่าแล้วก็ก็คือบางคนก็complain ว่าอาหารมันเย็น เพราะว่ามันทำได้ไม่เท่ากัน ถ้าสมมติว่าแขกโทรมาสั่งใช่ไหม เที่ยง อ่า จะมาเอาเที่ยง อ่า แล้วทีเนี้ยแขกลูกค้าที่ไม่ได้โทรมาสั่งก็คือจะมารอหน้าเคาน์เตอร์นะคะ ก็คือจะมารอสั่งเลย อ่า แล้วโทรศัพท์ก็เข้าในเวลาเดียวกัน ก็ไม่รู้จะเอาอะไรก่อนละค่ะ ก็คืองานมันไม่ได้ง่ายเลยนะทุกคนนะ เป็นงานที่แบบ stress เร่ง hectic กว่าจะได้เงินแต่ละบาทเนี่ย สุดๆค่ะ เออ ก็คืองานร้านอาหารเป็นงานที่กระจุกกระจิกทำตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ ก็ไม่ได้บ่นให้ฟังนะ ก็คือมันเป็นงานของเราแต่เมียวพูด เอ่อ ถึงเรื่องปัญหานะคะ ทุกคนก็คือ ฝรั่งบางคนเขาก็ดี แต่ว่าก็คือปัญหาของฝรั่งก็คือกลัวอาหารเย็น กลัวอาหารเย็นแต่สมมติว่าโทรมาสั่ง สิบเอ็ดโมงจะมาเที่ยงใช่ไหม เราก็ไม่สามารถที่จะเตรียมอาหารตอนเที่ยงได้อยู่แล้ว เพราะว่าเรา เพราะว่ามันจะเย็น ถ้ามันอยู่ในกล่องแล้วมันจะเย็น มันเย็นแน่นอน เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ภาชนะที่ warm เพราะว่าบางทีเขาสั่ง โทรมาสั่ง สามสี่ แพ็คเนี่ย พอสั่งปุ๊บเราก็แพ็คใส่ให้แล้วมันก็จะซ้อนๆกันน่ะ ก็คืออยู่ข้างล่างมันก็อุ่นอยู่หรอก แต่ว่าชั้นที่สองชั้นที่สามเนี่ยมันก็จะไม่อุ่นแล้วใช่ไหม แล้วทีนี้พอเอากับข้าวไปก็complain ว่ามันเย็น อืม แล้วถ้าเกิดว่า เอ่อ สั่ง สิบเอ็ดโมงมาเอาเที่ยงอะฮะ เที่ยงตรงมาเอาเนี่ย ก็คือมันจะ มันจะไม่ทัน เพราะว่าลูกค้าก็จะมาจ่อลูกค้าที่ไม่ได้โทรมาสั่งจะมาทานที่เนี่ยค่ะ ก็จะมาจ่อสั่งอาหาร เออ แล้วทีนี้มาสั่งอาหารแล้วมาพร้อมกันหมดทุกคนเลยนะคนบางทียืนเป็นสิบยี่สิบคนน่ะ รออยู่ข้างนอกอะกดดันมาก แล้วโทรศัพท์ก็เข้า คือเป็นอะไรที่แบบอยากจะร้องโอ๊ยบางทีก็อยากจะร้องไห้นะ คือต้องมีความอดทนให้ให้มากๆทุกคน อ่า อย่างวันนี้ก็คือถือว่า relax นะ แต่แต่แต่ก็เห็นไหมคะ กล่องอาหารที่ซ้อนๆกันอยู่เนี่ย แพ็คไม่เสร็จเป็นสักที เพราะว่าลูกค้าก็เดินเข้ามา รับของ ยังดีหน่อยพนักงานสามคนนี้ก็คือทำได้ทุกอย่างทำได้ทุกทำได้ทุกอย่าง พูดภาษาก็ได้แคชเชียร์ก็ได้ คือล้างจานทำความสะอาดได้หมดเลย ถ้าเราได้พนักงานที่แบบว่าไม่ได้ภาษานี้ก็คือเอาจริงไม่อยากรับเลย มันก็มีนะคนที่มาสมัครงานแล้วไม่ได้ภาษานี่เอาจริงไม่อยากรับเลย มันเพิ่มภาระให้เรามากกว่า เออ ก็เป็นละเป็นเจ้าของร้านอาหารเล็กๆเนี่ยมันมัน มันไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ เพราะว่าเราต้องทำเยอะมากกว่า เพราะว่าเพราะว่าเราเป็นร้านเล็ก นะ ก็คือรายได้เราไม่ได้เหมือนกับร้านใหญ่ แต่แน่นอนกับร้านใหญ่ก็คือเขารายได้เยอะ เขาก็ต้องใช้พนักงานเยอะ เขาก็ต้องจ่ายนู่นนี่นั่นเยอะนะมันก็มีข้อได้ข้อดีข้อเสียข้อแตกต่างกันไป ไม่มีอะไรดีกว่า แล้วก็ไม่มีอะไรด้อยกว่าค่ะทุกคน ก็คือการทำงานร้านอาหารบอกตรงเห็นที่เขาแบบเก็บเงินได้เงินเร็วอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วโอ้โห เก็บห้าเก็บสิบสะสมค่ะทุกคน กว่าจะได้ร้อยกว่าจะได้สิบ อ่า คนนี้แปดบาท คนนี้สิบบาท คนนี้สิบห้าบาทเงี้ย อ่า สิบห้ายูโรยี่สิบยูโรเงี้ย เก็บสะสมไปเรื่อยๆ แล้วอาหารเราก็ทำหลากหลายเพื่อที่ว่าถ้าเราทำอาหารไม่กี่อย่างเนี่ย สมมติว่าเราจะจะทำพวกแกงเคอรี่ใส่เนื้อใส่อะไรเงี้ย แกงเนื้อแกงอะไรเนี่ยมันมันมันจะลงทุนเยอะมากกว่า แต่ถ้าเราขายของหลากหลายเนี่ย เออ เราจะได้กำไรเยอะกว่า เพราะว่ามันมีตัวเลือกเยอะค่ะ ก็คือพวกเส้นก๋วยเตี๋ยว พวกผัดอะไรเนี่ยเราก็คือ จะผัดทุกวัน แล้วพวกเคอรี่มีผักก็มีทุกวัน เพราะว่ามันจะได้กำไรกับพวกนี้ อ่า แล้วเราก็รู้ว่าอันไหนที่เราควรจะทำ ไว้เยอะไว้ขายให้กับลูกค้า อันไหนควรจะทำน้อยอะฮะ ก็คือ พวกเคอรี่ทั้งหลายเนี่ยมีจะทำแบบไว้แบบเป็นยี่สิบกิโลนะวันหนึ่งนะ น่าจะยี่สิบกิโลรวมทั้งผักเกินยี่สิบกิโลอะค่ะทุกคน พวกผัดไทยอะไรเงี้ยจะทำไว้เยอะมากทำไว้เยอะ แต่ว่าคือจะเติมบ่อยๆอะค่ะ แต่อย่างอื่นก็คือแบบว่าเป็นพวก additional เพิ่มเติมมาอีก อย่างเช่น พวกผัดกะเพรา พวกเอ่อเนื้อผัดพริกแกง พวกพริกแกงแดง แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งตามเมนูที่เรา เอ่อ เขียนไว้หรือว่าปริ้นเมนูออกมาให้ลูกค้าอ่านข้างนอกเลยค่ะ แต่ส่วนมากเนี่ยค่ะก็คือจะแกงเคอรี่กับพวกเส้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก๋วยเตี๋ยวก็มีบ้างนิดหน่อยนะคะ ก็คือ ปัญหามันมันมี เยอะนะคะ แล้วก็เรา เราไม่สามารถที่จะจัดการปัญหาให้ให้หมดไปในโลกใบนี้ได้ ก็คือมันจะเป็นอย่างนี้คือปัญหาเรามีทุกวัน ก็คือแก้วันนี้เสร็จพรุ่งนี้ก็มาแก้ใหม่ ก็คือจะแก้ไปเรื่อยนะคะ ก็คือใครอยากจะเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยก็คือจำไว้เลยว่าคุณต้องเป็นผู้แก้ปัญหาแม่ก็คือปัญหาละก็คือยังไงก็ต้องมีปัญหาอยู่แล้ว นอกจากว่าคุณจะหยุด หยุดทำมันจะไม่มีปัญหาอะไรเลย หยุดทำก็ไม่มีรายได้ก็ไม่มีเงินใช่ไหมคะทุกคน อ่าร้านอาหารนี่เป็นเป็นงานที่จุกจิกนะใครคือแบบ มีความอดทนไม่พอนี่ก็คือ ไม่แนะนำค่ะ เพราะว่ามันเยอะเหลือเกินวันหนึ่งเราเดินไม่รู้กี่แปดร้อยเก้า เออแล้วก็มือเนี่ยใช้ไปเท่าไหร่ ก็คือ ทำงานร้านอาหารได้เงินดีนะ เงินเยอะก็จริงแต่ร่างกายนี่อาจจะเสื่อมโทรมนะคะทุกคน ต้องบำรุงต้องอะไรด้วย เป็นงานที่เร่งรีบ เป็นงานที่ต้องคุยกับลูกค้า ตลอดเวลา คนนั้นจะเอาอย่างนั้น คนนี้จะเอาอย่างนี้ มาสิบคน กินแตกต่างสิบคน แล้วก็จะทำอาหารแต่ละจานเสร็จ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย อ่า แล้วเอ่อแล้วก็การกินรสชาติอาหารทุกคน ก็คือบางคนกินเผ็ดน้อย บางเผ็ดมาก เผ็ดน้อย เผ็ดมากของคุณคืออะไร บางคนก็ complain ว่าไม่อร่อย เราก็คืนเงินให้ บางคนบอกว่าเค็มมาก เราก็คืนเงินให้ มันแล้วแต่คนชอบค่ะทุกคน คือเมียวกินเค็ม แล้วก็ออกรสชาติเค็มหวาน อ่ะ ถ้าเกิดคุณไม่สั่งคุณจะได้กินรสชาติอย่างที่เมียวทำทำออกไป หมายถึงว่าพนักงานคนทำครัว คนทำกุ๊กอะค่ะทำออกไปตามที่รสชาติเราต้องการ ปัญหามีทุกวันอย่างเช่นวันนี้เมียวที่ใส่กล่องเธอละไม่ดีนะมันหักครึ่งนึง อ่า จริงๆแล้วเราเปิดร้านมาสี่ปีเราลองมาทุกกล่องแล้วค่ะ ตั้งแต่กล่องอาหารที่มันเป็นเขาเรียก biology organics น่ะเอ่อพวกพวก organics กล่องกระดาษเนี่ยมันจะไม่สามารถปิดให้สนิทได้ อย่างนั้นซอสเนี่ย พวกซอสน้ำซอสอะไรเนี่ยมันจะรั่ว มันจะเปื้อนสกปรกแล้วฝรั่งไม่ค่อยระวังเวลาเวลาถือภาชนะพวกเนี้ย แล้วอีกอย่างมันจะลำบากด้วยถ้าแบบใช้พวกออร์แกนิกทั้งหลายก็คือ บางทีเขาโทรมาสั่งเนี่ย สั่งเป็นสามสี่อันเนี่ย เวลาเวลาทำอาหารฝรั่งเนี่ยจะต้องมีซอสเยอะใช่ไหม อาหารก็จะทับทับกัน ซอสมันก็จะไหลออก อืม แล้วทีเนี้ยพอเรามาเปลี่ยนเป็นพลาสติก พวกอลูมิเนียมเหมือนที่เหมียวใช้เนี่ย ก็จะเป็นก็จะมีปัญหาทางทาง stat น่ะเขาเรียกว่าทางรัฐบาลน่ะ เราก็จะต้องจ่ายภาษีแพงมากขึ้น แต่มันก็คือมันก็ปิดสนิทดี แต่ก็มีบางคนก็คือว่าพอปิดสนิทปุ๊บก็ถือไม่ดีก็หักครึ่งหนึ่งเนี่ย แขกก็บอกว่าฉันกินไม่ได้เลยเอ่อกล่องของเธอมันไม่ดีนะมันหักครึ่งหนึ่งมันจะไม่หักได้ไงคุณถือมือเดียวเพราะว่าเนี่ยอย่างกล่องสีขาวที่เหมียวถืออยู่เนี่ยมันจะมีขวามือจะเป็นที่ใส่ข้าวซ้ายมือน่ะจะเป็นที่ใส่อาหารใช่ไหมถ้าคุณถือมือเดียวแน่นอนค่ะหักแน่นอน เพราะว่าอาหารเราเราก็อาจจะหนักอาจจะให้เยอะนะคะก็คือไม่ระวัง ก็คือฉันฉันทิ้งเลยฉันกินไม่ได้เลย ฉันผิดหวังมากก็อย่างเงี้ย ก็ผิดหวังมากแค่ว่าอ๋อเออเขาก็บอกว่ากล่องคุณไม่ดีนะเมียก็บอกว่าเออขอบคุณค่ะที่โทรมาบอกนะ เออ ก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่ได้บอกว่าจะให้เงินไหมก็คือรอรอว่าเขาจะพูดยังไงคือรู้เลยว่าลูกค้าเนี่ยก็คือโกรธอืม แล้วสุดท้ายก็ มันจริง ๆ แล้วอ่ะมันไม่ได้เป็นความผิดของใครนะคือกล่องเนี้ยมันแค่ครั้งแรก แหละที่มันเกิดขึ้นที่นางโทรมา ที่มันพังที่มันหักอะ่ะ แล้วก็ว่า เออ มันเป็นครั้งแรกนั่นแหละ ที่ลูกค้าเธอมาที่เธอบอกฉันมันเป็นครั้งแรก จริงๆแล้วเขาอาจจะถือไม่ดีนู่นนั่นนะก็คือแบบว่าเขาก็โมโหนะเขาว่างั้นเธอมาเอาใหม่ละกันอะไรเงี้ยก็คือจะเป็นปัญหาอย่างเงี้ยเรื่องจุกจุกจิกจิกกับทุกคน ไม่ใช่เฉพาะปัญหาเรื่องกล่องนะสารพัดค่ะอาหารเย็นบ้างแหละ เออจานเย็นบ้างล่ะเออคือฝรั่งนี่กินอาหารเย็นไม่ได้ แต่กินขนมปังตั้งแข็งตั้งเย็นนะทุกคน โอ้โห ถ้าไปเมืองไทยนะ ก็คือบ้านเรานะก็ทำอาหารสิบยี่สิบบาทอย่างใครก็ทำได้ คือคือทำอาหารวางบนถาดแล้วก็ตั้ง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 ตักขายตักขายนี่ง่ายจะตายค่ะ ที่นี่ทำงานยากมากนะ คุณไม่สามารถที่แบบทำตั้งตั้งตั้งแล้วตักขายเลยนะ แล้วทีนี้ก็คือต้องทำให้มันอุ่นอยู่ตลอดเวลาพออุ่นปุ๊บอาหารก็เก่าก็เซ็งผักก็แบบเละก็นิ่ม ก็ complain อีกว่าอาหารไม่มันมันไม่เด้งอ่ะ ผักไม่เด้งอ่ะ สารพัดอาหารทุกคนถ้าจะให้บ่นนี้ไม่จบ แล้วอาหารราคาเพิ่มขึ้นมานิดนึงเขาก็เขาก็แบบพิจารณาแล้วนะฝรั่งนี่อืมรู้สึกว่าจะขี้เหนียวมากนะสมมติว่าอาหารของเหมียวนี่คือเพิ่มเพิ่มเพิ่มบางตัวเพิ่มแค่ห้าสิบเซนต์เนี้ยเขาก็คิดแล้วนะเออ แล้วถ้าสมมติว่าอืมปกติร้านอาหารร้านอาหารนี่มันจะไม่คิดถุงถุง take away หรอกค่าถุง take away หรอกที่มันเป็นถุงถุงกระดาษน่ะเออส่วนมากเขาจะให้แหละแต่ว่าก็คือถ้าให้ฟรีนี่คือจะเอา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 อย่างเดียว พอเราบอกว่าจ่ายแค่สิบเซนต์นี้ก็แบบไม่เอาไม่เอาไม่เอาสักคน จะประมาณเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบ อืมมันนะคนเรามีหลายรูปแบบ ไอ้ที่เหมียวบ่นให้ฟังนี้มันมันมันไม่ใช่การบ่นนะ ก็คือเหมียวทำ YouTube มาเพื่อที่จะอธิบายว่า ร้านอาหารมันไม่ใช่ว่าอ่าเรามองถึงปัญหาว่า เออ ร้านอาหารมันมีปัญหาอย่างนี้นะ อ่า ถ้าคนเข้ามาฟังก็เออ ก็คงจะได้เตรียมใจไว้ก่อน อ๋อ ปัญหามันมาอย่างนี้ มันมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว ซึ่งมันแก้ไม่หายแน่นอนนะคะ จากประสบการณ์ที่เราทำงานด้านนี้มานานตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปี จนกระทั่งวันนี้จะ สี่สิบหก แล้วนะ เรารู้ซึ่งมันแก้ไม่หมด แก้ไม่ได้นะทุกคนนะ คือเราแก้วันนี้ไปให้มันหมด อ่า พรุ่งนี้ก็ต้องแก้ไปก็คือ เราก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องซีเรียสนะ มันมันแค่เป็นเรื่องว่าที่เราต้องควบคุมอารมณ์ แล้วก็เอ่อต้องจัดการตรงนั้นเอ่อแล้วก็มีวิธีการพูดกับลูกค้ายังไง ไม่ให้เขาโกรธและเอ่อจริงๆแล้วอ่ะที่เนี่ยลูกค้าก็ไม่ใช่พระเจ้านะคะ คือเราสามารถพูดด้วยเหตุและผล เชื่อไหมว่าลูกค้าไม่โกรธแน่นอนอ่าถ้าพูดกับลูกค้าที่เมืองไทยก็จะเป็นอีกอย่างก็คือลูกค้าก็คือพระเจ้านะคะ คือเหมียวทำงานด้านโรงแรมมาเนี่ยเหมียวรู้เลยว่ากับคนไทยเนี่ยเหมียวควรจะพูดยังไงนะ ก็ส่วนมากก็จะไม่มีปัญหาเพราะว่าเรารู้เราเข้าใจ เราพยายามเข้าใจคนอ่า ทำงานร้านอาหารมีปัญหาแบบนี้ก็คือเหมียวเล่าปัญหาให้ฟังเพื่อที่ว่าใครอยากจะเปิดร้านอาหารนะ แล้วจะได้รู้แล้วจะได้ทำใจนะ อ่ามันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะคะ มันเป็นเรื่องดีเปิดร้านอาหารนะ ถ้ามีลูกค้าเยอะ เราก็มีเงินกินมีมีเงินใช้มีเงินเก็บอยากจะจับจ่ายใช้สอย เราก็ไม่ได้ อ่าแบบว่าเอ่อเครียดหรือว่าคิดมากเพราะว่าเราทำงานของเราเองเนาะแล้วเอ่อสามีเขาก็ทำงานของเขาเราก็ทำงานของเรา ก็คือช่วยกันทำมาหากินก็คืออ่าไม่ใช่ว่าจะแบบว่าเอ่อถ้าเกิดว่าเรารอขอแต่สามีอย่างเดียวเนี่ย เรารู้สึกไม่ดีแล้วก็เรารู้สึกว่าเราจะไปเป็นภาระให้เขานะ ก็ไม่ได้ว่าใครไม่ทำงานนะก็คือตอนที่เหมียวมีลูกเหมียวก็ไม่ได้ทำงานเหมือนกันเหมียวก็เลี้ยงลูกนะก็คือแม่บ้านก็เป็นงานที่หนักนะ ก็ให้กำลังใจคนที่เป็นแม่บ้าน คนที่เป็นแม่บ้าน ก็ลูกโตแล้วก็เอ่อเหมียวก็แนะนำให้หางานทำดีกว่าเนาะก็แล้วแต่ครอบครัวใครจะสะดวกแต่ครอบครัวเหมียวก็สะดวกแบบนี้เหมียวสะดวกแบบนี้เหมียวชอบชอบเอ่อที่จะมีเงินเป็นของตัวเองอ่าชอบทำงานไหมก็ไม่ได้ชอบนะ ก็เป็นไปได้ก็อยากนั่งอยู่เฉยๆแต่ว่าอ่ามันเป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอะไรมันก็แพงเนาะสมัยนี้ในยุโรปอะ ซึ่ง นะคะทุกคนก็ประมาณนี้แหละ เพราะว่า งานร้านอาหารเนี่ยก็ อย่างที่บอกถ้าใครจะเปิดนะ ถ้าคิดแล้วนะก็คือเริ่มต้นลงมือทำเลยค่ะเอ่อถ้าเราคิดก็ถ้าเกิดว่าได้แต่คิดมันก็จะคิดไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็ เมียวอ่ะคิดมาแต่ไหนแต่ไรก็มันก็แต่ว่ามันก็ เขาเรียกว่าอะไรอยากจะเป็นเจ้าของกิจการมาตั้งนานแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมนะ เวลาที่เหมาะสมไม่มีใครรู้เลย ทุกคนก็คือ เอ่อถ้าเราคิดอะไรไว้แล้วนะจริงๆเราก็เขียนก็ plan ไว้ในหนังสือในสมุดก็ดีนะเอ่ออย่างเช่นเหมียว plan ไว้บางทีเป็นสิบสิบปีเงี้ยนะเป็นสิบปีเลยนะเพราะว่าเหมียวมาอยู่เยอรมันใหม่ก็ต้องเรียนภาษาใช่ไหม เรียนภาษาเสร็จปุ๊บก็ไปทำงานนะคะเพื่อหาประสบการณ์ พอทำงานเสร็จปุ๊บเราก็เออนะ เออก็ดันมีลูกอ่าพอเรามีลูกเราก็ต้องเลี้ยงลูกให้เติบโตนะแต่ว่าในระหว่างเนี้ยเหมียวมีความฝันอยู่ตลอดเวลาเหมียวก็เขียนใส่สมุดจดใส่สมุดตลอดเวลา นะก็คืออย่างนี้อย่างนี้ฉันจะทำอย่างนั้นอย่างนี้เป็นคนชอบมีความจินตนาการนะคะ พอถึงเวลามันได้เอาออกมาใช้เลยอ่าก็คือ เราคิดอะไรไว้ แล้วรู้สึกว่า เอ่อมีเป้าหมายไว้แล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้จดไว้นะคะ มันไม่เสียหลายเลยถึงถึงมันจะทำได้ช้าแต่พอถึงเวลาหรือว่าโอกาสมามันจะทำได้เลยนะคะทุกคนต้องต้องต้องมีเป้าหมายในชีวิตเนาะอ่าจริงๆแล้วเหมียวก็ถือว่าเหมียวประสบความสำเร็จพอสมควรเลยนะเพราะว่าเปิดร้านอาหารตั้งแต่ เอ่อวันที่สองกันยายนกันยา สองศูนย์หนึ่งเก้านะคะ ตรงนั้นเปิดปุ๊บก็โควิดเข้าปั๊บเลยนะ โควิดเข้าปั๊บเนี่ยก็ยังดีที่มันร้านเหมียวมันเป็นกึ่งฟาสต์ฟู้ดใช่ไหม ส่วนมากลูกค้าจะสั่ง take away เห็นไหมคะทุกคน ลูกค้าไม่ค่อยนั่งเลย ส่วนมากจะสั่ง take away เนาะ แล้วก็ยกเว้นหน้าซัมเมอร์เนี่ยเขาจะมาทานที่ร้านเยอะนะคะ เพราะว่ามันมี อ่านั่งข้างนอกได้ด้วย อ่านั่งข้างใน ก็จะน้อยนะคะ แต่ว่าแล้วหน้า winter นี่ก็นั่งข้างในก็คือมันจะมีที่นั่งน้อยนะคะ ก็คือส่วนมากเขาจะ take away ส่วนมากแถวเนี้ยมันจะมีบริษัท นะคะคือเขาจะ โทรมาสั่งทีละสิบกอง แล้วก็ให้คนหนึ่งมารับอะไรเงี้ยนะคะทุกคนก็คือสำหรับเหมียวเหมียวถือว่าเหมียวประสบความสำเร็จพอสมควรตั้งแต่โควิดเข้ามานะคะเปิดได้หกเดือนเขาสั่งให้ปิดร้าน แต่ว่ายัง take away ได้ด้วย ตอนนั้นเราสามารถพยุงร้านไปได้เรื่อยๆนะไม่ถือว่าติดลบ ไม่ถือว่าติดอะไรนะทุกคนถึงว่าเราจะไปยืมเงินธนาคารมาแล้วก็เถอะแต่ว่าก็ถือว่าไม่ตบไม่ติดลบตั้งแต่เดือนแรกที่เปิดเลยทุกคน จนถึงกระทั่งทุกวันนี้เหมียวก็อยู่ได้ถือว่าดีเลยนะเมียวว่าเป็นอาชีพที่ดีมากๆเลยเปิดร้านอาหารแต่อย่างที่บอกนะคะ ต้องอดทนให้มาก เพราะว่าวันหนึ่งทำ ร้อยแปดพันเก้าสารพัดนะคะยืนนะคะ จนขานี่จะไม่ไหวแล้ว ซึ่งเรารู้เลยว่าอาชีพเนี้ยมันได้เงินเยอะก็จริง แต่ว่าร่างกายเราก็ทรุดโทรมเออดังนั้นเราก็ต้องเวลาจับจ่ายใช้สอยเราก็ต้องประหยัดมัธยัสถ์ไม่ใช่ว่าเงินเข้ามือปุ๊บจ่ายปั๊บอ่ะไม่ไม่ใช่ เพราะว่า อ่าเราก็ต้องมีลูกเราก็ต้อง plan อนาคตไว้ให้ลูกด้วย ไม่ใช่ว่าจะรอให้สามี plan อย่างเดียวเราก็ต้องมีส่วนร่วมในการ plan ด้วยนะก็คือเอ่อถึงสามีจะมีเงินของเขาเราก็ต้องมีเงินของเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เกิดว่าวันใดวันหนึ่งเขาเป็นอะไรไป เราก็เออยังมีแม่นะที่ที่เป็นคนที่มีเงินนะคะทุกคนนะเหมียวไม่ได้สอนทุกคนนะแต่ว่าเหมียวก็คือ เอ่อมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ทุกคนอ่างานด้านร้านอาหารก็ประมาณเนี้ยค่ะ ทุกคนปัญหาเยอะแต่เงินมันก็ สะพัด เหมือนกัน มันก็มีเงินกินเงินใช้เหมือนกัน ใครที่อยากจะเริ่มต้นก็เริ่มต้นเลยค่ะ ถ้าใครยังไม่มีประสบการณ์ก็คือ ให้ไปทำงานในร้านอาหารไทยก่อนเอ่อทำงานร้านอาหารไทยในประเทศเยอรมันหาได้ง่ายนะเหมียวว่านะยิ่งถ้าคนที่อยู่ในเมืองนะ เพราะว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรพนักงานมันขาดแคลนนะ ทุกคนหาหาหาได้แล้วก็เราก็ เรียนตั้งแต่นู่นตั้งแต่ทำล้างจานจนไต่เต้าไปจนถึง กุ๊กเป็นถึงเด็กเสิร์ฟนะคะคุณทำทุกหน้าที่ยิ่งดีค่ะอ่าเห็นไหมก็คือเหมียวเปิดร้านได้ก็เพราะว่าเหมียวไป อ่ารับจ้างเขานี่แหละค่ะในร้านฟาสต์ฟู้ดเหมือนกันเหมียวไม่ชอบเลยนะแบบคือเราเรียนรู้ทุกหน้าที่นะอ่าขนาดตอนที่เหมียวทำงานโรงแรมเหมียวก็ไม่เคยเป็นกุ๊กใช่ไหม เอ่อเหมียวก็อยู่แค่ข้างหน้าอยู่ด้านหน้านะคะเป็นเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นกัปตันบาร์เทนเดอร์เป็น manager ล็อบบี้โรงแรมเงี้ยไม่ได้อยู่ข้างหลังเลยนะก็คือเราจะรู้แค่นั้นนะคะ เนี่ยก็คืออยู่ประเทศเยอรมันทำได้หลายอย่างจริงๆเลยค่ะคืออยู่ประเทศเยอรมันเนี่ยเราได้โชว์ศักยภาพได้เยอะมากจริงๆเพราะว่า เอ่อแน่นอนมันคู่แข่งมันน้อย มันไม่เหมือนอยู่เมืองไทยใช่ไหมคะ เรามีความสามารถอาจอาจอยู่เมืองไทยอาจจะเล็กน้อยนะ แต่พอมาอยู่เยอรมันนี่โอ้โห ความสามารถของเรานี่มันอลังการมากเลยค่ะทุกคน เออ ก่อนที่เหมียวจะมาเปิดร้านอาหาร แล้วก็มาเปิดสอนทำเอ่อกับข้าวนะคะเขาเรียกว่าเอ่อ Thai cooking class เนี่ยเหมียวก็ เอ่อไปติดตอนที่ก่อนจะมาเปิดร้านเนี่ยก็คือตอนสมัยที่ยังแบบว่ารับจ้างเขาอยู่นะเวลาอ่าศุกร์เสาร์เนี่ยเมียก็จะไปเขาเรียกว่าไปติดต่อที่ โรงเรียนลูกนะคะ Kindergarten เนี่ยเมียก็ไปติดต่อเขานะคะว่าใครอยากจะเรียนทำอาหารให้พวก พ่อแม่ ของเด็กนักเรียนเนี่ยมาเรียนทำอาหารนะคะ ก็คือเริ่มจากตรงนั้นมา ก็ฝึกหัดมาเรื่อยๆภาษานะคะ ไม่เป๊ะค่ะเขาบอกเลย แต่ฝรั่งเขาเข้าใจ ภาษาเนี่ยเมียวก็ไม่ได้เก่งนะ ก็คือพูดได้อ่านออกเขียนได้แต่ว่าหมายถึงว่าไม่ได้เก่งเรื่อง Grammatik ค่ะ เรื่องอื่นก็คือเอ่อก็ไม่ได้ทำให้ ไม่ไม่จำเป็นต้องให้สามีช่วยทุกอย่างก็คือรับโทรศัพท์ได้ไปหาหมอเองได้นะทุกคนนะ ภาษาเราอ่ะ มันจำเป็นไหมจำเป็นมากก็คือแต่ว่าไม่จำเป็นต้อง perfect มากค่ะ มันไม่ใช่ภาษาพ่อแม่เรานะคะ ทุกคนเริ่มต้นทำเลยวันนี้อ่าคิดแล้วทำวันนี้ทำเลยนะ ก็คือ ก็คือใครที่อยากจะเปิดเมียวก็ นี่แหละคือปัญหาที่เมียวพูดไปนี่แหละ ปัญหามันก็มีประมาณนี้นะ แล้วก็อย่าคิดว่าปัญหามันจะแก้จบแค่แก้วันนี้ให้มันเสร็จไปนะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็มาแก้ใหม่อ่าอย่าลืมนะคะว่าเราเป็นเจ้าของร้าน เราคือ team leader เราคือผู้นำเราคืออ่าแม่ทัพนะคะ แม่ทัพศึกนะคะ อ่าฉะนั้นเราต้องลุยเราไม่กลัวปัญหา ถ้า เอ่อก็คือเงินเอ่อการที่เราจะได้เงินได้ทองเนี่ยมัน เราจะได้จากปัญหาเนี่ยเหล่านี้เลยแหละนี่แหละค่ะที่เข้ามา ถ้าไม่มีปัญหาเลยแสดงว่าไม่มีลูกค้าเลยนะ ดังนั้นเหมียวก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ จงประสบความสำเร็จในชีวิตและหน้าที่การงานนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ